มาครับผม ผมสิพามาตะลุยกบใหญ่ครับ บ่อกบใหญ่ครับ หลังจากที่ไปใส่มา เอามาขังไว้นี่แหละครับ ห้าหกตัว มันสิเหลือบ่มานี่ เจอแล้วครับ สิเหลือให้ผมจักตัวบ่นี่ เจอแล้วครับ ตัวแรก หนึ่งตัวแรกครับ ตัวที่สองครับ เดี๋ยว ตัวที่สองครับผม ไป ที่ยังให้ผมจักตัว โอ้ ใหญ่ครับตัวนี้ ตัวที่สามครับ ไป ตามหาอีกก่อนครับ ถิ่มลงไปสี่ห้าตัวพุ้นเด้ มันสิออกได้บ่ พี่ครับตัวนึง ออกแล้วตัวนี้ ไปอีกตัวนึง ตัวนี้ใหญ่คือกันครับพุ้น เหลืองมุ้ยๆ เลย เจออีกแล้วครับ นี่ครับตัวหนึ่งรุ่นลูก เก่งว่าตัวนี้วะ ยังครบครับพี่น้อง ยังครบครับผม ยังครบครับ ยังครบ ผมบ่ได้หักขา ใหญ่ครับคุณ ยังครบอยู่ครับ เลี้ยงไว้ หลังจากที่ไปใส่มามื้อนั้น ยังมันสิเต้นออกอะไรบ่ มันเตรียมแล้ว มันเห็นเสียง บ่จ่อย ยังอ้วนคือเก่าครับผม ใหญ่อยู่ รุ่นใหญ่แล้วครับผม ไม่จ่อยเลย เอา ปิดเพิ่นไว้นี่ล่ะ บ้านนี่ ไปแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งอีกครับ คลิปนี้ละหม่องเลี้ยงครับ เป็นปอกท่อครับ แล้วขังไว้ครับผม